บอกว่าเวลานั่งไปชอบตกภวังค์เหมือนตอนง่วงมันเกิดจากอะไรมันคืออะไรนะมันคือธรรมชาติมันคือธรรมดาของจิตที่ยังมีกำลังอ่อนอยู่นะถ้ากำลังสมาธิมันอ่อนอยู่แล้วเราไปพยายามที่จะทำให้มันตั้งมั่นขึ้นมาเนี่ยมันจะเหนื่อยแล้วถึงจุดหนึ่งมันหมดแรงตอนหมดแรงเนี่ยมันก็จะแป๊กนะมันจะเหมือนกับหวบลงไปตกหวบลงไป ลักษณะของภวังค์ที่มันไม่ฟื้นตื่นขึ้นมานั่นนะอันนั้นเรียกว่าการตกภวังค์แบบหลับนะฮะแต่ว่าถ้าเรามีสมาธิมากพอ มีกำลังมากพอเนี่ยนะ มันจะตกภวังค์อีกแบบหนึ่งเรียกว่าเป็นภวังค์สมาธิไม่ใช่ภวังค์หลับภวังค์สมาธิเป็นยังไงมันจะตกหวบลงไปแล้วเหมือนกับจิตคว่ำลงไปนะแล้วก็หงายตื่นขึ้นมาเปิด เปิดกว้างเปิดแผ่ออกมานะกลายเป็นสมาธิอีกแบบหนึ่งนั่นเนี่ยเป็นการ ที่เปลี่ยนผ่านนะครับจากจิตแบบฟุ้งซ่านจิตแบบคิดนึกเนี่ยนะให้เป็นไอ้จิตที่เป็นสมาธิขึ้นมานะก่อนที่จิตแบบฟุ้งซ่านจะกลายเป็นสมาธิมันจะมีหลุมอากาศอยู่เสมอ ขึ้นอยู่กับว่าหลุมอากาศนั้นจะลึกหรือว่าตื้นถ้าทำมาจนชำนาญแล้วเนี่ยหลุมอากาศจะตื้นคือมันตกวุบนิดเดียวแล้วก็พลิกหงายขึ้นเป็นสมาธินะแต่ถ้าหากว่า เป็นมือใหม่ๆนะครับมันจะลงลึกหน่อยลงลึกวูบลงไปแล้วก็ ตื่นขึ้นมาแบบไม่รู้เหนือรู้ใต้เป็นสมาธินะแต่ถ้าวูบหลับไปเลยอันนั้นเป็นภวังค์หลับไม่ใช่ภวังค์สมาธินะครับถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในท่านั่งสมาธิก็ตาม มันก็ไม่ได้หมายความว่าภวังค์มันจะต้องเป็นภวังค์สมาธินะขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญขึ้นอยู่กับกำลังของสมาธิที่สะสมมา